สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เราจะเริ่มบทปฏิบัติการที่ 1 เรื่องการเตรียมสารละลายนะคะ โดย วันนี้นะคะก็จะเป็นการเตรียมสารละลายมาตรฐานตามความเข้มข้นที่กำหนดให้นะคะ จากสารที่เป็นของแข็งนะคะ แล้วก็สารที่เป็นของเหลว แล้วก็สารที่เป็นสารละลายเจือจางนะคะ โดย บทปฏิบัติการการเตรียมสารละลายมาตรฐานนะคะ เครื่องแก้วที่จำเป็นนะคะในการเตรียมสารละลายมาตรฐานก็คือขวด volumetric flask นะคะ ซึ่งขวด volumetric flask นะคะจะมีขนาดปริมาตรที่เขากำหนดให้นะคะ เฉพาะนะคะ ฉะนั้นนักศึกษาเวลาที่เราจะต้องเตรียมสารละลายมาตรฐานนะคะ เราต้องทราบก่อนว่าเราจะใช้ปริมาตรเท่าไหร่นะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะเริ่ม ที่การทดลองตอนที่1นะคะ การเตรียมสารละลายมาตรฐานจากของแข็งนะคะ โดยสารที่เราใช้วันนี้ก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ ความเข้มข้น 0.1000 โมลาร์นะคะ ปริมาตรที่ใช้คือ 250 ml นะคะ เพราะฉะนั้นขวด volume ที่เราต้องเลือกนะคะ ก็คือปริมาตร 250 ml นะคะ เราก็มาเริ่มการทดลองตอนที่ 1 ได้เลยค่ะ การทดลองตอนที่1นะคะ การเตรียมสารละลายมาตรฐานจากของแข็งนะคะ ตอนนี้เราก็จะทำการเตรียมสารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ ความเข้มข้น 0.1000 โมลาร์นะคะ ปริมาตร 250 ml นะคะ เพราะฉะนั้นขวด volumetric flask ที่เราจะต้องเลือกใช้ก็คือขนาด 250 ml นะคะ นอกจากนี้นะคะนักศึกษาจะต้องคำนวณนะคะน้ำหนักของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่จะต้องใช้นะคะโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่จะต้องใช้นะคะ ข้อมูลที่จะใช้ในการคำนวณเนี่ยจะอยู่ที่ฉลากของขวดนะคะ ซึ่งเราจะโพสต์ลงไปใน e-learning ของรายวิชานะคะ ข้อมูลที่จำเป็นที่นักศึกษาจะต้องนำมาใช้นะคะ ข้อมูลชุดแรกก็คือเปอร์เซ็นต์ assay นะคะเปอร์เซ็นต์ความบริสุทธิ์ของสารนะคะ ในที่นี้ก็จะเป็น 98% นะคะ ข้อมูลชุดต่อมาที่ต้องใช้นะคะก็คือ น้ำหนักโมเลกุลนะคะ molecular weight นะคะของ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น 40.00 กรัมต่อโมลนะคะ ถ้าเป็น สารละลายนะคะก็จะมีข้อมูลความหนาแน่นนะคะเพิ่มเติมขึ้นมาเมื่อนักศึกษาจะต้องใช้คำนวณปริมาตรนะคะ ต่อไปนักศึกษาก็จะต้องทำการละลายของแข็งนะคะที่เราคำนวณมาได้นะคะฉะนั้นก็จะต้องเลือกใช้บีกเกอร์นะคะ เราก็จะเลือกใช้บีกเกอร์ขนาดเล็กนะคะ ในการทดลองนี้ก็จะใช้ขนาด 50 มิลลิลิตรนะคะ เมื่อนักศึกษาจะเริ่มชั่งน้ำหนักของสารนะคะ นักศึกษาจะต้องนะคะเช็คที่เครื่องชั่งนะคะว่าเป็น 0.00 กรัมหรือเปล่านะคะ จากนั้นนำบีกเกอร์วางนะคะ กด set zero นะคะ หรือกด tare นะคะ ก็จะต้องรอให้ตัวเลขเป็น 0.00 กรัมก่อนนะคะ นักศึกษาก็นะคะ ตักสารนะคะใส่จนได้น้ำหนักที่เราต้องการนะคะ โอเคนะคะ เมื่อได้น้ำหนักที่ต้องการนะคะ นักศึกษาก็บันทึกน้ำหนักที่เราใช้นะคะ ตอนนี้นะคะตัวเลขเป็น 1.14 กรัมนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการละลายนะคะของแข็งที่เราชั่งมานะคะ ในน้ำนะคะ เราก็จะใช้แท่งคนนะคะคน ก็จะคนจนกระทั่งโซเดียมไฮดรอกไซด์ของเราละลายหมดนะคะ ถ้ายังละลายไม่หมดนะคะ เราก็เติมน้ำเพิ่มได้นะคะ คนจนกระทั่ง สารละลายหมดเลยนะคะ เมื่อของแข็งละลายจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะเทสารละลายนะคะ ลงไปในขวดวัดปริมาตรนะคะ ซึ่งขวดวัดปริมาตรเนี่ยเราก็จะเติมสารละลายที่เรา เติมโซเวนที่เราต้องใช้นะคะ เติมน้ำเข้าไปก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราเทสารลงไปนะคะ ก็จะได้เจือจางนะคะ ในที่นี้นะคะโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ เขาจะมีฤทธิ์ในการกัดกร่อนแก้วนะคะ การที่เราเทน้ำลงไปลองก่อนนะคะ ก็คือเพื่อไม่ให้ โซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ กัดที่ขวดแก้วของเรานะคะ เราก็จะทำการนะคะ เทสารละลายของเราลงไปในขวด volumetric flask จนหมดนะคะ ข้อควรระวังในตอนนี้นะคะ ก็คือระวังไม่ให้สารละลายของเราหกออกนอกขวดวัดปริมาตรนะคะ เมื่อเทสารละลายจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะทำการกลั้วนะคะบีกเกอร์ของเรานะคะ แล้วก็แท่งคนนะคะ ทำซ้ำสัก 2-3 รอบนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เรา ชั่งมานะคะ เข้าไปอยู่ในขวด Volumetric Flask จนหมดนะคะ เมื่อเรามั่นใจว่านะคะโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้าไปอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ เราขั้นตอนถัดไปเราก็จะทำการปรับปริมาตรนะคะ โดยที่เราจะเติมน้ำเข้าไปนะคะ จนถึงขีดวัดปริมาตรของขวด Volumetric Flask นะคะ เราจะเติมน้ำนะคะ จนใกล้ถึงขีดวัด ปริมาตรนะคะ ข้อควรระวังคือห้ามเลยขีดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อใกล้ถึงขีดวัดปริมาตรนะคะ ให้ เราเปลี่ยนไปใช้ dropper แทนนะคะ นักศึกษาจะต้องค่อยๆหยด น้ำลงไปนะคะ โดยที่จะต้องสังเกตที่ระดับสายตานะคะ ให้ ท้องล่างของน้ำนะคะ หรือเส้นมินิคัสของเราแตะที่เส้นขาวนะคะ เส้นของขวดวัดปริมาตร พอดีนะคะ เมื่อทำการปรับปริมาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปิด จุกนะคะ แล้วก็ทำการกลับขวดนะคะ ฟองอากาศนะคะที่เราเห็นนะคะ ก็จะทำหน้าที่ผสมสารของเราให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ นักศึกษาไม่ต้องเขย่านะคะ แค่กลับ ขวดนะคะ ให้สารละลายของเราผสมกันนะคะ เมื่อสารละลายของเราผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเทใส่ในขวดที่เราจะใช้ในการเก็บนะคะ ซึ่งการทดลองนี้นะคะโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ เขาจะมีฤทธิ์ กัดแก้วเนาะนะคะ ฉะนั้นเราก็จะต้อง เตรียมใส่ในขวด PE นะคะ ก่อนที่จะเทใส่นะคะ เราก็จะทำการเขียนนะคะ เขียนว่าสารที่เราเตรียมคืออะไรนะคะ ความเข้มข้นเท่าไหร่ ใครเป็นคนเตรียมเตรียมวันไหนนะคะ เขียนตาม ฉลากนี้ให้เรียบร้อยนะคะ แปะกาวนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะเทสารนะคะ เข้าไปในขวดพลาสติกนะคะ แล้วก็ทำการเทนะคะ เข้าไปใน ขวด PE นะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับการทดลองตอนที่ 2 และตอนที่ 3 นะคะ นักศึกษาจะต้องมาทำการทดลองที่ตู้ดูดควันนะคะ เนื่องจากการเตรียมสารละลาย จากของเหลวแล้วก็สารละลายเจือจางนะคะ เราจะเตรียมจากกรดที่มีความเข้มข้นสูงนะคะ โดยที่ทั้ง2การทดลองนี้นะคะ ก็จะมี เทคนิคการเตรียมเนี่ยเหมือนกันนะคะ ต่างกันที่การคำนวณปริมาตรของสารที่เราจะต้องใช้นะคะ โดยตอนที่2นะคะ เราจะเตรียมสารละลายมาตรฐานกรดซัลฟูริกนะคะ ความเข้มข้น 0.1000 โมลาร์นะคะ ปริมาตร 100 ml นะคะ เมื่อ เราจะต้องคำนวณนะคะ เหมือนเดิมค่ะ นักศึกษาจะต้องไปดูข้อมูลของกรดซัลฟูริกนะคะ ที่เราให้ใน e-learning ของรายวิชานะคะ ตอนที่2นะคะ เราก็จะคำนวณปริมาตรของซัลฟูริกเข้มข้นที่เราต้องใช้นะคะ สำหรับตอนที่3นะคะ ก็จะเป็นการเตรียมสารละลายมาตรฐานนะคะของไฮโดรคลอริกนะคะ ความเข้มข้น 0.1000 โมลาร์นะคะ ปริมาตรที่ใช้ก็ 100 ml นะคะ ก็จะคำนวณปริมาตรที่เราจะต้องปิเปตจริงๆนะคะ ก็คือ 16.67 มิลลิลิตรนะคะ ต่อไปเราก็จะเริ่มทำการทดลองเลยค่ะ ในตู้ดูดควันนะคะก็จะมีสารกรดซัลฟูริกเข้มข้นนะคะที่เจ้าหน้าที่แบ่งออกมาจากขวดใหญ่นะคะก็จะมีข้อมูลของมวลโมเลกุล ข้อมูลของ density นะคะ ในตอนนี้นะคะนักศึกษาจะต้องเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นนะคะตัวแรกเลยก็คือ volumetric flask นะคะซึ่ง ปริมาตรที่เราจะเตรียมก็คือ 100 ml นะคะให้นักศึกษาเติมน้ำนะคะรองที่ขวดวัดปริมาตรมาให้เรียบร้อยนะคะเปิดฝานะคะเตรียมกระดาษทิชชู่มาไว้สำหรับขั้นตอนการปิเปตนะคะ ในตอน 2 นี้นะคะเราจะปิเปตสารนะคะปริมาตร 0.53 ml นะคะฉันก็ต้องเลือกใช้ปิเปตขนาด 1 ml นะคะ ในการใช้สารเคมีของส่วนกลางนะคะที่เจ้าหน้าที่เตรียมให้นะคะนักศึกษาไม่ต้องกลั้วปิเปตนะคะสามารถใช้งานปิเปตได้เลยนะคะ นักศึกษาทำการดูดสารนะคะ ให้เลยขีด ปริมาตรที่เราต้องการใช้นะคะ จากนั้นก็ซับนะคะปลายปิเปตนะคะ ปรับปริมาตรที่ต้องการนะคะ เช่นเดิมนะคะให้ดูที่ระดับสายตานะคะมินิคัสจะต้องอยู่ที่ เส้นพอดีนะคะ เมื่อได้ปริมาตรที่ต้องการนะคะ ปล่อยลงในขวดวัดปริมาตรนะคะ ให้นักศึกษาสังเกตที่บิวเลตตัวเองปิเปตตัวเองนะคะว่ามี สัญลักษณ์ ลูกศรอยู่หรือเปล่านะคะถ้ามีนะคะแสดงว่าเราจะต้อง blow out ออกนะคะ ก็ทำการ blow out ออกนะคะ จากนั้นนะคะก็ทำการ ปรับ ปริมาตรนะคะ ด้วยน้ำกลั่นนะคะ ก็เติมน้ำกลั่นจนใกล้ขีดปริมาตรนะคะ ระวังอย่าให้เลยนะคะ ปรับปริมาตรนะคะ โดยให้อยู่ที่ระดับสายตานะคะ ให้เส้นมินิคัสนะคะแตะที่ เส้นพอดีนะคะ เมื่อได้ปริมาตรที่ต้องการแล้วนะคะ ปิดฝานะคะ กลับขวดนะคะ เมื่อสารละลายเราผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เทใส่ใน ขวดแก้วสีชานะคะ ที่เราทำการ เขียนสูตรความเข้มข้นนะคะ วันที่แล้วก็ผู้เตรียมอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เท นะคะ การทดลองตอนที่ 3 นะคะ เราก็จะเตรียมสารละลายมาตรฐานกรดไฮโดรคลอริก acid นะคะ 0.1000 โมลาร์นะคะ 100 ml นะคะ จากไฮโดรคลอริกเจือจางนะคะ ความเข้มข้น 0.6000 โมลาร์นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเตรียม volumetric flask นะคะ ขนาด 100 ml นะคะ เติมน้ำนะคะ รองที่ขวดมาให้เรียบร้อยนะคะ ในการทดลองตอนที่ 3 นี้นะคะ เราจะใช้ปริมาตร 16.67 ml นะคะ เพราะฉะนั้นปิเปตที่เราเลือกใช้นะคะ ก็จะมีขนาด 25 ml นะคะ เราก็จะทำการนะคะดูด ปิเปตนะคะไฮโดรคลอริก เราจะดูดไฮโดรคลอริกขึ้นมาให้เลย ขีดปริมาตรที่เราจะใช้นะคะ จากนั้นนะคะเป็นการซับนะคะ ปลายปิเปต นะคะ แล้วก็ปรับปริมาตรนะคะ เช่นเดิมนะคะ ดูที่ มินิคัสนะคะ โครงล่างของน้ำต้องแตะที่เส้นนะคะ จากนั้นก็นำมาใส่ใน volumetric flask นะคะ คราวนี้เราก็สังเกตที่ปิเปตของเรานะคะว่ามีสัญลักษณ์ให้ blow out ออกหรือไม่นะคะ ถ้าดูจากปิเปตก็จะไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแตะออกนะคะ แตะเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการปรับ ปริมาตรนะคะ ทำการเติมน้ำกลั่นนะคะ จน ใกล้ขีด บอกปริมาตรนะคะ ใกล้ขีดบอกนะคะ ก็ให้ใช้ dropper นะคะ ค่อยๆหยดลงไปนะคะ ปรับมินิคัสนะคะ ให้เส้นแตะที่ ขีดบอกปริมาตรนะคะ เมื่อได้ปริมาตรที่ต้องการนะคะ ปิด ขวดนะคะ กลับขวดนะคะ ผสมให้สารละลายของเราเข้ากันนะคะ เมื่อสารละลายเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เทใส่ขวด นะคะ ที่เรา ทำการเขียนข้อมูลนะคะ สารเคมีนะคะ ผู้เตรียมวันที่นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับการทดลองตอนที่ 4 นะคะ เราจะทำการวัด pH ของสารละลายที่เราเตรียมได้ทั้ง 3 ตัวนะคะ โดยจะใช้ Universal Indicator Strip ตัวนี้นะคะ เทียบสีนะคะ เราก็ เริ่มที่การ วัด pH ตัวแรกนะคะของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ ก็หยิบ Universal Indicator Strip มานะคะ แล้วก็นำแท่งแก้วนะคะ แตะสารละลายของเรานะคะ จากนั้นก็ ให้สารละลายของเราสัมผัสโดน indicator ทั้ง 4 แถบนะคะ สีก็จะเปลี่ยนทันทีนะคะ จากนั้นนักศึกษาก็ นำมาเทียบนะคะว่า สารละลายของเรานะคะมี pH เท่าไหร่นะคะ ก็จะต้องเทียบให้ตรงทั้ง 4 แถบนะคะ นักศึกษาก็บันทึกในตารางบันทึกผลการทดลองได้เลยค่ะ เราก็จะวัด pH ของตัวถัดมานะคะ ก็ต้องล้างแท่งแก้วของเราก่อนนะคะ ล้างด้วยน้ำกลั่นนะคะ ซับด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็นำสารละลายตัวที่2นะคะ ซัลฟูริกที่เราเตรียมได้นะคะ แต่ทำเช่นเดิมค่ะ แล้วก็นำมาเทียบกับ กล่องนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ไฮโดรคลอริกค่ะนะคะ ล้างแท่งแก้วนะคะ ซับด้วยกระดาษทิชชู่ค่ะ แตะนะคะ เทียบนะคะว่ามี pH เท่าไหร่นะคะ ก็บันทึกผลการทดลองนะคะ ก็เป็นการเสร็จการทดลองต่อบทที่1นะคะ การเตรียมสารละลายมาตรฐานนะคะ